สวัสดีค่ะ แม่บุญหลาย ฟืมทองค่ะ มีลูกค้าเพิ่นคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ว่า อยากชมวิธีทอลายสองค่ะ แม่บุญหลาย ฟืมทองก็จะมาขออธิบายวิธีทอลายสอง ให้ทุกท่านได้รับฟังตามนี้เด้อค่ะ ไม้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ลายสองนี่ก็จะมีอยู่ทั้งเบิดสี่ไม้เด้อค่ะ กะตามภาพเด้อค่ะ ไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ 4 ก็ให้ทอตามนี้เด้อค่ะ เหยียบไม้ 1 กับ 2 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 2 กับ 3 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 3 กับ 4 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 1 กับ 2 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 2 กับ 3 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 3 กับ 4 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 1 กับ 2 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 2 กับ 3 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ 3 กับ 4 ลงพร้อมกัน สอดด้ายแล้วก็ทอ กะให้ทอตามนี้เด้อค่ะ พอครบไม้ที่ 3 กับ 4 แล้ว ก็ให้มาเริ่มไม้ 1 กับ 2 ใหม่จ้ะ ให้ทอไปแบบนี้ล่ะ พอครบไม้ 3 4 แล้วก็ให้มาเริ่ม 1 2 ใหม่เด้อจ้ะ ก็ให้เริ่มต้นที่ 1 2 ใหม่ค่ะ ให้ทอฝั่งใดก็ให้ทอฝั่งนั้นเด้อค่ะ ให้เริ่มฝั่งใดก็เริ่มฝั่งนั้นจ้ะ มันจั่งค่อยจะเป็นลายเป็นทางตามภาพค่ะ